ที่เขาตัดหลุม แปด เอ กัสซันขุนตาลกอล์ฟ Charity สองศูนย์สองสอง นะคะ หลุม แปด เอ นะคะ คุณฟ้าก็จะตีกับน้องบูม น้องบูมได้อะไร น้องบูมระยะเท่าไหร่หนู แคดดี้ น้องบูมตีไปไกลเท่าไหร่ที่คุณฟ้าตีอะไม่ไกลแต่ใจสู้สวยค่ะ กลางแฟร์เวย์เลย สวยมาก แปด เอ บูมแม่ชนะบูมแน่หลุมนี้ หนูหันไปทางนู้นด้วยต้นไม้สวยน้องบูมสวย นี่รถไฟมาที่สะพานขาวแล้วหกโมงกว่าแล้วสวยงามต้นไม้ก็สวยค่ะ เสียงรถไฟค่ะจึ๊ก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 น้องบูมถ่ายรูปกับแม่หน่อยเสียงรถไฟมาแล้วหนูหันมาอัดคลิปอ่ะบูมถ่ายรูปกับแม่ต้นไม้บูม กับแม่หน่อยมาน้องดูต้นไม้สวย
ไม่ต้องถ่าย
เร็ว อันนี้หนีหน่อยพี่จะถ่ายรูปกับลูกพี่อันบูมมาแล้ว บูมเร็วหนีหน่อย นี่นี่นี่ต้นไม้นี่ถ่าย
เมื่อกี้บอกสุดท้ายอะ
ถ่ายรูปกับแม่อ่ะอ่า ไปเข้ามาเลยอ่า
เหรอ
อ่ะอ่ะตัวคนมีศีลอ่ะอ่ะคลิปก็ได้อ่ะฉายมาใกล้ๆเลยนะบูมนะแหมคนรูปหล่อไปอย่างเงี้ย ถ่ายรูปแต่ก็เล่นตัวไม่ยอมถ่ายรูปกับแม่บ๊ายบายนี่น้องบูมนะ อ่ะหนูถ่ายต้นไม้ต้นนี้สวย พ่อบูมตามมากับท่านพลเอกอมฤตบ๊ายบายสวัสดีค่ะ อ่ะถ่ายรูปพอละหนู